ครับวันนี้เราจะพาไปเที่ยว อุทยานแห่งชาติ ภูแลนคานะครับ ที่มี แหล่งท่องเที่ยวก็มีมอหินขาวใกล้ๆกับน้ำตกตาดโตนนะครับ ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ เวลาประมาณ สามโมงครึ่งแล้วนะครับ เราออกมาจากจังหวัดขอนแก่น วันนี้เราเข้ามาทาง เส้นอำเภอ แก้งคอนะครับ เข้ามาทาง แก้งคอมาจากเส้นอำเภอ หนองเรือครับ จากขอนแก่นมาหนองเรือแล้วก็มาแก้งคอ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาด้านหลังนะครับ เราก็จะขึ้นไปที่ภู ขึ้นไปบ้านดงมะไฟหวานนะครับ ทางขึ้น ภูเขาช่วงแรกเนี่ยค่อนข้างชันแล้วก็ยาวนะครับ แต่แต่ว่ารถ ธรรมดาก็ขึ้นได้นะครับรถสายพานรถออโต้ก็ขึ้นได้ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า รถที่ลงมาบางทีก็ลงมาเร็ว ก็ต้องรถตัวเองก็ต้องเช็คให้ให้ดีด้วยนะครับ ก่อนที่จะขึ้นมา จะเห็นว่ามีรถเสียระหว่างทางด้วยนะครับ เพราะว่า ขึ้นเป็นระยะทางยาวพอสมควร ถนนเส้นนี้จะวิ่งผ่านเขื่อนลำปะทาวนะครับ วิ่งผ่านมาแล้วก็ออกมาแยก เส้นที่จะไปมอหินขาวเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เลี้ยวเข้า มอหินขาวนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ ธรรมชาติของก็เขียวขจี วิวดีครับ ก่อนจะถึงมอหินขาวก็เป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ ช่วงนี้หน้าฝนก็เขียวขจี ดูแล้วสบายตาดี ธรรมชาติเขียวขจี วิวหลักล้าน ดูแล้วสบายตาดีครับ ช่วงนี้ เป็นหน้าฝนนะครับ ช่วงนี้ถ่ายให้ดูกันยาวๆนะครับ เส้นทางก่อนที่จะถึงมอหินขาวนะครับ ทางก็ดีนะครับ ขับขี่ง่าย ตอนนี้เรามาถึง จุดแรกนะครับ ที่จะเป็น มอหินขาวนะครับ ที่เห็นเป็นก้อนหินตั้งเรียงรายกันอยู่นะครับ วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะพอสมควร เคยเห็นจักเที่ยบ่นี่
บ่ยังบ่ได้เข้ามาจักเทื่อ
ฮะ
บ่ได้เข้ามาจักเทื่อ บ่ได้เข้ามาจักเทื่อเลย
หยุด
ผม ผมหาบ่แต่งได้แต่แถวนี้แหละ
จากตรงนี้ก็ขับรถต่อไปอีกนิดนึงก็จะถึงทางเข้าอุทยานนะครับ ก็จะมีด่าน อุทยาน เสียค่าเข้าคนละยี่สิบบาท แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ยี่สิบบาท สำหรับผู้สูงอายุไม่เสียเงินนะครับ เข้าฟรีครับ ลง
สายตาบ่ดีครับเลย
ปั๊บ หูว่าเจ้าของอยู่ไสนี่
ว้ายบ่รู้แล้ว
ฮะ
บ่รู้
ที่นี่ อุทยานแห่งชาติภูแลนคา
เออพูดเรียนกับข้า
เออ จุดชมวิว ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวิว
ไปไปทั้งมือผู้นี้เบิ่งใต้ผู้ใดก็ ทั้งผู้นี้มันน่ะ เรียนอ้อมภูทั้ง เรียนอ้อมภูเนาะ
รู้จักบ่ในอำเภอหยังนี่
บ่
นี่
อำเภอเมืองบ่
หือ เกษตรสมบูรณ์ ขึ้นไป
ก็ไม่เป็นต้น อันนั้นไม่ยัง บ้านยังไงนะ หนึ่งบาทสองบาท สามบาท
ลงสบายดี ตรงนี้เป็นจุดชมวิวแรกนะครับ แล้วก็ ขับรถลงมาอีกนิดนึงก็จะเห็นจุดชมวิวที่สองครับ ขึ้นไปที่ผาหัวนาคนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าผาสูงชัน คนก็จะมาถ่ายรูปกันที่บริเวณนี้นะครับ นี่คือเส้นทางทั้งหมดที่เราเดินทางมาวันนี้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้เราก็เดินทางกลับ โดยขากลับเรากลับอีกทางหนึ่งนะครับ เส้นที่จะมุ่งหน้าเข้าจังหวัดชัยภูมินะครับ แล้วก็ มาเลี้ยวตรงทางแยก ที่จะมาอำเภอคอนสวรรค์นะครับ จากคอนสวรรค์ก็มาโคกโพชัยแล้วก็เข้าขอนแก่น ตรงนี้เป็นอำเภอคอนสวรรค์นะครับ สำหรับคนที่ไม่อยากไปเส้นทางตรงช่องสามหมอก็สามารถ เลี้ยวเข้ามาที่อำเภอคอนสวรรค์ได้นะครับ แต่จะเป็นทางเส้นทางในหมู่บ้านนะครับ เป็นทางรองนะครับ